ดูการตีหุ่นยนต์นะเจ้า เวลาจะข้ามนะเจ้า เห็นปะ เขาจะมีการชะลอนะเจ้า และนี่ก็คือเมืองนอกนะเจ้า ประเทศฟินแลนด์นะเจ้าเห็นเปล่าเนี่ย เห็นปะ นี่เท่มากเลย ว้าว บราโว ยังเท่อะ เราจะหยุดนะเจ้าเห็นปะ เราดูว่าเขาจะไปส่งที่ไหน <laughs> นี่เขาจะมีสัญญาณบอกเห็นปะ นี่นี่นี่ ละ นี่ ไปส่งตามบ้านนะเจ้า อันนี้มาจากห้างนะเจ้า เขาก็ เอ่อ ทุกอย่างใจเป็นโคตรหมดนะเจ้า นี่เขาจะไปส่งที่ประมาณคงจะ คงอาจจะเลี้ยวขวาแล้วมั้งเนี่ย มีการชะลอนานเหมือนกันนะเจ้า คือแบบชะลอ ชะลอคือพอประมาณแบบบ่ฮื้อแบบ เอ่อ มีสิ่งกีดขวางหรืออะหยังอะหยังประมาณนี้ เราก็บ่รู้อะเนาะ เขาระบบเขาใจน่ารักนะเจ้า ลมแรงบ่ไหวละ น้องหุ่นยนต์จะเลี้ยวขวานะเจ้า เขาจะไปทางใดนะเจ้า เข้าใจเร็วๆใจปีหนาวเจ้าหุ่นยนต์ มือปีแข็งหมดแล้วเจ้า นี่ขนาดเป็นช่วงแบบ นี่เห็นเปล่า อ๋อ เขาล้อมคนไง เจ้าของ